หนึ่งพัน คันแรกนะครับที่ทำการจองและออกรถนะฮะราคาทุกรุ่นจะลดลงไป หนึ่งหมื่น บาททุกรุ่นเลยนะครับ คือไซส์มันน่ะใกล้เคียงกับตัวที่เป็น เอช อาร์ วี มากๆนะครับ ก็ดูการดีไซน์เขาครับ ตรงนี้ครับเป็น soft touch เหมือนกันนะ มันก็ soft touch นะ ถ้าเป็นเบาะหนังแบบนี้นี่คือรุ่นดีไซน์แน่นอน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยครับ วันนี้ครับผมมาอยู่ที่งานเปิดตัวครับ รถไฟฟ้าคันใหม่อีกแล้วครับ นี่คือรถไฟฟ้า Leapmotor นั่นเองครับ นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดครับ Leapmotor B สิบ นั่นถ้าถามผมครับ นี่คือไซส์ B นะครับ เป็น เอส ยู วี B แต่ว่าทาง Leapmotor เขาบอกว่านี่คือรถ เอส ยู วี ไซส์ C ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน ตัวรายละเอียดรถจะเป็นไงบ้างและราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันครับ มาดูดีไซน์การออกแบบครับของ Leapmotor B สิบ คันนี้ เอางี้ดีกว่าถ้าส่วนตัวผมว่ามันเป็นไซส์ B นะครับเพราะว่าสัดส่วนของรถอยู่ที่กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตรครับ ยาว สี่พันห้าร้อยสิบห้า มิลลิเมตรครับ สูง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร แล้วมีฐานล้อนะครับ ขนาด สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรเนี่ย คือไซส์มันน่ะใกล้เคียงกับตัวที่เป็น เอช อาร์ วี มากๆนะครับ คือถ้าเป็นไซส์ C แบบ ซี อาร์ วี เนี่ยมันจะยาวประมาณ สี่พันแปดร้อย แต่ว่าคันนี้มันแค่ สี่พันห้าร้อย ดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าทาง Leapmotor เขาบอกว่าเขาอ่ะอยู่ในไซส์ C นะอ่ะไม่เป็นไร เขาว่า C ก็ C ครับ แต่ว่ามันมี Leapmotor B สิบ คันนี้ครับ รอบนี้เขาจะมาทั้งหมด สาม รุ่นย่อยเนาะ รุ่นย่อยแรกครับ อันนี้ที่เราดูกันอยู่เป็นรุ่นย่อย Life นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นกลางนะครับที่เป็นว่าสไตล์นะครับ แล้วมีรุ่นท็อปสุดครับ เป็นรุ่นดีไซน์นะครับ ซึ่งราคาเราค่อยว่ากันว่าเป็นไง แต่ว่าการดีไซน์ด้านนอกเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกันหมดนะครับเพราะเรียกว่าเนี่ยเราเราดูจากคันนี้ที่เป็นรุ่น Life กับรุ่นสไตล์นู้นน่ะแทบแยกกันไม่ออกเลยนะครับ ต้องไปดูข้างในนะครับ ที่เป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆแทนนะครับ แต่มาดูการดีไซน์ก่อนว่าเป็นยังไงครับ ก็ค่อนข้างจะเรียบเรียบนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยไฟหน้านะ นี่ก็จะมีไฟเป็น daytime running light แล้วก็มีไฟ headlight อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งดวงนะครับ นี่ก็สวยงามครับ ตัวไฟนี้ผมไม่แน่ใจมันจะมีติดหรือเปล่านะ แต่ว่าตอนนี้ เป็นไปได้ว่าอาจจะมีได้เหมือนกันนะ ว่าจะมีไฟอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นตัวกระจังหน้าที่แบบค่อนข้างเรียบหมดเลย มีช่องที่เป็น ด้านล่างอย่างนี้ครับ ที่คอยรับลมนะ เพื่อที่จะระบายอากาศให้กับเครื่องปรับอากาศครับ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกตรงนี้เป็น แอล อี ดี ให้อีกหนึ่งดวงนะครับ แล้วก็มีตัวกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาใส่มาให้ด้วย ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ มีคำว่า แอล พี ตรงนี้ครับ ก็คือ Leapmotor นะฮะ แล้วก็จะมีกล้องนะครับ ตัวส่วนของกล้อง เอ ดี เอ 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 ส ใส่เข้ามาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ มาดูด้านข้างครับ Max เนี่ยสามรุ่นเหมือนกันหมดนะครับ เป็นลายนี้นะฮะ เป็นลายตัด two-tone สีเงินกับสีดำแบบนี้ มีตา Leapmotor ตรงนี้ ไซส์ตัว Max Alloy ตรงนี้คือ สิบแปด นิ้วนะครับ ยางที่ใส่มาเนี่ยเป็นยางหลิงหลงนะฮะ ขนาด สอง สอง ห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด แบบนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับมีคำว่า Leapmotor แปะอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นสีดำนะครับ กระจกมองข้างครับจะมีตัว เอ็น เอฟ ซี ตรงนี้นี่ เพื่อจะเอาบัตรกุญแจรถนะครับ มาแตะตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ใช้สีดำนะครับ แล้วก็มีกล้องตรงนี้ให้เห็นไหมเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมปิดประตูก่อนนะ เป็นมือจับนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ มี keyless entry นะครับ แล้วก็กดง้างแบบนี้นี่เพื่อที่จะเปิด พอเปิดรถปั๊บเนี่ยตัวไฟกระจกมองข้างที่เป็นไฟเลี้ยวก็จะกระพริบด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เราจะเห็นตา blind spot อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าใส่มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะฮะ ด้านบนก็ค่อนข้างหลังคาค่อนข้างเรียบนะครับ จะไม่โค้งเยอะสักเท่าไหร่นะ ผมว่านั่งข้างในน่าจะสบายนะครับ แล้วก็ล้อหลังเช่นเดียวกันครับ ก็จะใช้ยางขนาด สิบแปด นิ้วเช่นเดียวกันครับ สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ดิสเบรกด้านหลังนะค่อนข้างจานใบใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับสำหรับตัวนี้นะที่เป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่น Life เนี่ยครับ เขาจะเริ่มต้นที่ ห้าสิบหกจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงครับทำให้รถคันนี้ครับสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรครับตามมาตรฐาน NEDC นะครับ ส่วนการชาร์จไฟในแบบ ดี ซี นะครับนี่รับทั้ง เอ ซี และ ดี ซี นะครับ ตัว ดี ซี เนี่ยรองรับการชาร์จไฟได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลวัตต์เลยนะครับ เขาบอกว่าชาร์จจาก สามสิบถึงแปดสิบ เนี่ยได้ในเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของตัวแบตเตอรี่ด้วยครับ เพราะว่าตัวที่เป็นดีไซน์คือตัวรุ่นท็อปครับกับตัวที่เป็นสไตล์นะครับรุ่นรองเนี่ยก็จะเป็นแบตเตอรี่ขนาดหนึ่งครับ ดูด้านหลังครับนี่ข้างหลังนี่เขาจะมีรองรับการจ่ายไฟแบบเอ่อ วี ทู แอล ด้วยนะครับ นี่คือการต่อแบบ วี ทู แอล อยู่นะครับ แต่ว่าตามสเปคเนี่ยจะจะไม่เห็นว่าเอ่อรองรับการจ่ายไฟแรงสุดที่เท่าไหร่นะครับ ดูด้านการออกแบบด้านหลังบ้างครับ นี่จะเห็นตัวปีกด้านหลังแบบนี้โอ้ใหญ่ๆสวยงามแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีตัวไฟเบรกที่สามตรงนี้ให้นะครับ มีกระจกบานหลังให้โอ้ไม่มีที่ปัดน้ำฝนนะ สังเกตดูนะครับ จะไม่มีที่ปัดน้ำฝนเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวเนี่ยนั้นเป็นไฟเลี้ยว ด้านหลังนี่เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็จะมีไฟลากตรงกลางตรงนี้ ให้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าเปิดไฟตอนกลางคืนน่าจะชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้ กดปั๊บก็จะกลายเป็นประตูไฟฟ้าสิ มันต้องเปิดได้เนาะหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ อ๋อ มันไม่ใช่แฟนมันแค่ปลดล็อกไฟฟ้า รุ่นนี้จะปลดล็อกไฟฟ้านะครับ แต่ว่าจะไม่เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ อันนี้ขนาดออกมานะ อันนี้เขาใส่ของให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวลองปิดประตูเนาะ หนึ่งเข้าไปนะก็มีคำว่า บี สิบ ตรงนี้นะครับ มีคำว่า Leapmotor นะครับ มีเซ็นเซอร์ให้แล้วก็จะมีกล้องอยู่ตรงนี้ให้ตัดด้านล่างเป็นสีดำแบบนี้นะครับอ่านี่คือดีไซน์ภายนอกอันนี้เป็นรุ่น เริ่มต้นนะก็คือรุ่น Life นั่นเองนะครับ ราคาเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราลองไปดูหาจุดแตกต่างของรุ่นอื่นๆบ้างนะ ว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยมันจะต่างกับรุ่นนี้ไหมไปดูกันฮะขยับมาที่รุ่นสไตล์บ้างครับ รุ่นสไตล์ก็เท่าที่เห็นความแตกต่างก็แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับว่ามีอะไรต่างกันไหมนะแต่สิ่งที่ต่างแน่ๆครับก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่ารุ่นแบตตัวรุ่นนี้ครับจะใช้แบตเตอรี่ขนาด หกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมงครับทำให้รถสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบหก กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC นะ ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ถือว่าผมมองอันตอนนี้ที่เห็นนี่คือหลังคาดำแต่ว่าคันนู้นผมไม่แน่ใจ เพราะว่ารถมันเป็นสีดำก็เลยไม่แน่ใจว่ามันต่างกันเรื่องตรงนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าทุกคันนะครับ ทุกรุ่นนะครับจะใช้มอเตอร์แบบเดียวกันจะเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ขนาด สองร้อยสิบแปด แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรครับ เป็นมอเตอร์เดียวกันทุกรุ่นตั้งแต่รุ่น Life รุ่นสไตล์แล้วก็รุ่นดีไซน์นะครับอ่ะมาดูหน่อยนะว่ามันมีอะไรที่มันแตกต่างกันไหมนะครับเท่าที่ดูเนี่ย ก็ไม่ต่างนะ ไม่รู้จะแยกกันยังไงนะ แล้วก็ข้างในเป็นเบาะผ้า เหมือนกับรุ่นตัวเริ่มต้นเช่นเดียวกันนะผมลองเปิดดูนะ เหมือนกันก็เป็นแค่ปุ่มปลดล็อกเฉยๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดู ช่องแบบชัดเจนอย่างนี้นี่ใหญ่ๆประมาณนี้เลยนะครับ ข้างใต้มีอะไรให้ไหม ครับขยับมาคันนี้คันนี้ คันนี้น่าจะเป็นอ๋อนี่รุ่นท็อปนะ เพราะว่าเป็นเบาะหนังนะ นี่คือรุ่น ดีไซน์นะครับ ก็คือว่าเป็นภายในที่เป็นเบาะหนังนะ ก็เท่าที่ดูก็ เหมือนกันนะ เหมือนกันนะ ภายนอกเนี่ย แทบจะไม่ต่างกันเลยเนาะนี่ ผมยังหาจุดแตกต่างไม่ได้นะประตูท้ายเขายังเป็นเขาจะเป็นไฟฟ้าไหมอ่ะเอ้ยแต่ประตูนี้เป็นประตูไฟฟ้านะครับ ถ้ารุ่นสไตล์เนาะ ไม่ใช่สิ ตัวนี้รุ่นดีไซน์รุ่นท็อปสุดนะครับ ก็จะเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับ จะแตกต่างจากสองรุ่นต้นๆที่เป็นรุ่น Life กับรุ่นสไตล์นะ รุ่น Life กับสไตล์เนี่ยเขาจะเป็นประตูไฟฟ้าแบบปลดล็อกเฉยๆแต่ว่าเราต้องเปิดด้วยมือแต่ว่าอันนี้เป็นประตูไฟฟ้าเลย ประตูไฟฟ้าเลยเนี่ยแบบนี้นะ เอ ออันนี้ก็จะเป็นอีกความพรีเมียมนะที่เพิ่มเข้ามานะแต่ถ้าเกิดมองด้วยสายตาต้องบอกเลยว่าดูไม่ออกดูแทบไม่ออกเลยว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนต้องดูเบาะข้างในด้วยนะครับแล้วก็ดูอะไรพวกนี้ต่างหากตัวนี้เหมือนที่บอกไปครับมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเดียวกันครับสองร้อยสิบแปดแรงม้าสองร้อยสี่สิบนิวตันเมตรนะครับแต่ว่าแบตเตอรี่ที่ได้เนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ตัวใหญ่ครับ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับอ่าอันนี้ดูภาพภายนอกของตัว ทั้งสามรุ่นย่อยไปแล้วนะไปดูภายในกันบ้างดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างฮะมาดูด้านในครับตอนนี้ผมอยู่กับรุ่นท็อปนะครับรุ่นดีไซน์นะฮะ ดูครับ ความชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องของเบาะครับถ้าเป็นเบาะหนังแบบนี้นี่คือรุ่นดีไซน์แน่นอนนะครับก็จะปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะฮะนี่ สามารถปรับได้ไฟฟ้าได้หกทิศทางนะเท่าที่เห็นตอนนี้นะครับแล้วก็ตัวของหน้าจอนะครับ สิบสี่จุดหก นิ้วนะฮะสวยงามแบบนี้เลย นี่อย่างนี้ขนาดใหญ่นะแล้วก็ เอ่อทำอะไรได้บ้างเหรอเอาเป็นว่าเราดูคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันนะผมว่าเออมันก็ติดมือดีรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แน่ๆผมว่าน่าจะได้ประมาณนั้นนะครับเอออันนี้เอาเป็นว่าดูคร่าวๆแล้วกันแล้วก็ดูการดีไซน์เขาครับ ตรงนี้ครับเป็น soft touch เหมือนกันนะมันก็ soft touch นะแล้วก็ตรงนี้โอ้มันก็ดูวัสดุก็โอเคใช้ได้นะครับ อ่าไม่ถึงกับดีมากแต่ว่าก็โอเคใช้ได้นะครับกระจกมองหลังครับเป็นแบบไม่ใช่ตัดแสงอัตโนมัตินะเป็นแบบปรับมือแบบนี้นะครับพวงมาลัยเป็นทรงกลมแบบนี้นะฮะปรับแบบไหนได้บ้าง ปรับ ขึ้นลงเข้าออกได้อ่ะโอเค ได้เลยนะครับแล้วก็ใช้หน้าจอตรงนี้นะครับเป็นหน้าจอดิจิตอลสัมผัสไม่ได้นะฮะขนาด แปดนิ้วนะครับตรงนี้ก็เอาไว้ดูข้อมูลการขับขี่นู่นนี่นั่นได้ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีตรงกลางครับเป็นแท่น wireless charge แบบนี้ครับตรงกลางตรงนี้มีที่วางแก้วเฮ้ยดีไซน์สวยว่ะ เอออันนี้ดีไซน์ดีไซน์สวยจริงๆแล้วจะมีช่องนะครับที่เป็นช่อง ยู เอส บี Type C กับ Type A ให้ อย่างละหนึ่งช่องตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มีอันนี้เป็นกุญแจนะนี่เป็นคีย์การ์ดนะ นี่ครับแล้วก็เปิดช่องมาตรงนี้นะครับ มีที่วางของได้เล็กน้อยนะเออเนี่ยก็โอเค ได้อยู่นะครับหลังคามีหลังคา panoramic sunroof เป็น glass roof ไม่ใช่ซันรูฟเป็น glass roof นะเป็นเปิดเป็นหลังคากระจกเฉยๆนะแล้วก็มีตัวผ้าเฮ้ยผ้านี้โอเคเลย นะครับนี่อ๋อเป็นไงบ้าง นี่คือด้านหน้านะด้านหลังเป็นไงไปดูกันฮะมา มานั่งดูครับข้างหลังเป็นไงบ้างนี่ เฮ้ยกว้างอยู่กว้างอยู่กว้างอยู่นะผมลองข้างมานั่งข้างนี่ด้วยอ่ะ เฮ้ยกว้างอยู่กว้างอยู่นะมีที่เท้าแขนนะครับตรงนี้ให้ครับตรงนี้โหเป็นวางจานข้าวได้หรือว่าไง ก็ถือว่าใช้ได้ครับ มีช่องแอร์ตรงนี้ให้ครับสำหรับคนด้านหลังครับ แล้วก็จะมีตัวช่อง ยู เอส บี Type C และ Type A ให้อย่างละ หนึ่ง ช่องครับ มีช่องตรงนี้ไว้ใส่ของได้อีกด้วยนะ โอ้โห ก็ถือว่าอเนกประสงค์ครับ เบาะหลังนี้เขาจะใส่ magazine ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวท็อปครับ เขาจะมีลำโพงครับให้ทั้งหมด สิบสอง ตัวครับ ถ้าเป็นรุ่น Life กับรุ่นสไตล์ครับ เขาจะมีให้เฉพาะแค่ หก ตัวเท่านั้น ตัวเบาะพับได้นะครับ พับแบบนี้ หกสิบ สี่สิบ นี่แบบนี้นะ อ่ะ ผมผมทำให้ดูนะ อ่า เดี๋ยวผมออกไป ผมให้ดูทีหนึ่ง นี่พับแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ อ่ะ อันนี้พับอันนี้ก่อน อ่า พับแบบนี้ได้เลย นี่เห็นไหมเออ ก็เรียบ เรียบอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่คือด้านหลังครับของตัว Leapmotor B สิบ ครับ ที่เพิ่งเปิดตัวกันในวันนี้เลยฮะสำหรับระบบความปลอดภัยนะครับที่ใส่มาใน Leapmotor B สิบ คันนี้ก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับ ตาม list ที่ขึ้นตามนี้ไปเลยครับ มีเยอะแยะมากมายครับ ผมว่าที่จำเป็นเนี่ยมันให้เยอะมากเลยเหมือนกันนะฮะ ตามที่ขึ้นด้านข้างผมนี่เลยครับ ก็ถือว่ามาจากประเทศจีนทั้งทีครับ ใส่ระบบความปลอดภัยเยอะแยะมากมายตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นด้วยเช่นเดียวกันครับสำหรับราคาค่าตัวนะครับของตัว Leapmotor B สิบ คันนี้ครับเขาเปิดมาทั้งหมด สาม รุ่นย่อยครับ รุ่นข้างหลังผมนี้ครับเป็นรุ่นท็อปสุดครับ ราคาอยู่ที่ขออนุญาตเปิดโพยนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นกลางอย่างรุ่นสไตล์นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ และรุ่นเริ่มต้นครับ รุ่น Life ครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท และมีโปรโมชั่นพิเศษครับสำหรับ หนึ่งพัน คันแรกนะครับที่ทำการจองและออกรถนะฮะราคาทุกรุ่นจะลดลงไป หนึ่งหมื่น บาททุกรุ่นเลยนะครับ หนึ่งพัน คันแรกเท่านั้นครับ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นนู้นนี่นั่นมากมายครับ ถ้าใครสนใจครับก็ลองติดต่อได้ครับที่โชว์รูมของทาง Leapmotor ทุกสาขาในประเทศไทยเลยครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับของการรีวิวพาชมรอบคันรถใหม่ในรอบนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft นะครับ และที่สำคัญถ้าคุณชื่นชอบการเปิดตัวรถใหม่แบบนี้ครับ การคาขับรถจริงๆครับ หรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆครับที่พร้อมจะนำเสนอตลอดเวลา ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยฮะ เพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งและคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับผมหมดหน้าที่ของแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีฮะ